แม่จ๋าได้เวลาอาหารกลางวันแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาดูว่านดอกทองหรือว่านมหาเสน่ห์นะคะ ว่านดอกทองหรือว่านมหาเสน่ห์นะคะ ก็เป็นต้นไม้ ที่เพื่อนของเรานะคะให้ความสนใจแล้วก็สั่งซื้อจำนวนมากนะคะ วันนี้เรามาเจอ กลุ่มนี้นะคะ ซึ่ง อยู่ที่บ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ กำลังออกดอกนะคะทุกคน ใครสนใจนะคะ กอนี้ กำลังออกดอก เราขายในราคา 189 บาทรวมส่งนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ต้นอวบสวยมากๆ มาดูดินปลูกนะคะ เวลาเพื่อนๆปลูกต้นไม้นะคะทุกคน ปลูกดินแบบบ้านๆเราเนี่ยแหละค่ะ ดีที่สุด เป็นหน้าดินทั่วๆไปนะคะ ยิ่งถ้าเป็นดินทรายปนดินร่วนเนี่ยดีที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ใส่ แกลบนะคะ ผสม ก็จะทำให้ว่านแต่ละชนิดนะคะ เจริญเติบโตได้ดีนะคะ กลุ่มนี้เราจะเอาไปแยกใส่กระถาง การขยายพันธุ์นะคะ เราก็ใช้วิธีการแยกต้นนะคะ แยกต้นไปปลูกแบบนี้ค่ะทุกคน เขาก็จะแตกไหล แตกราก ออกมาจำนวนมากนะคะ ปลูกง่ายค่ะทุกคน ปลูกง่าย พยายามใช้วัสดุปลูกที่เป็นดินธรรมชาตินะคะ อย่าใช้สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีเด็ดขาดเลยค่ะสำหรับคนไหนที่ปลูกว่านนะคะ เพราะว่า ต้นว่านแต่ละชนิดเนี่ยจะบ่งบอกถึงลักษณะของคนปลูกนะคะ ดังนั้นเราก็หลีกเลี่ยงไม่ใช้สารเร่งการเจริญเติบโตหรือ ใช้ปุ๋ยเคมีเด็ดขาดนะคะ อันนี้เป็น สิ่งที่เราควรใส่ใจ ในการปลูกว่านแต่ละชนิด ว้าวกำลังมีดอกเลยค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ พร้อมส่งทั่วประเทศค่ะ เวลาเจอว่านชนิดนี้นะคะ ก็ รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่สร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวของเรานะคะ ว่านดอกทองหรือว่านมหาเสน่ห์เป็นว่านเสริมดวงค้าขายนะคะ ใครทำมาค้าขาย มีร้านค้าร้านอาหารร้านเสริมสวยนะคะ ก็สามารถ ปลูกไว้หน้าร้านได้เลยค่ะ วันก่อนนะคะมีเพื่อนทักหานะคะ สนใจว่านดอกทอง เพื่อนของเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ถ้าได้เข้ามาดูคลิปในคลิปนี้นะคะ เราก็พร้อมจะแบ่งปันส่งให้ เพื่อนของเราค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี มีเงินทองเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ